ฮึบ นับนับ Rapid Trans Maim Shot Miracle Brain Miracle Brain กระสุนเงินตรา Maim Shot เล็งเป้า Headshot ยิงขา เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot Miracle Brain Miracle Brain Miracle Brain Mix กระสุนเงินตรา Maim Shot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot ยิงขา Kill Shot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า เล็งเป้า Headshot แข็งเป็นหินไปแป๊บนะ เล็งเป้า Headshot Maim Shot เล็งเป้า Headshot ฮึบ กระสุนเงินตรา เล็งเป้า Headshot Maim Shot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า กระสุนเงินตรา Maim Shot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า ยิงขาฮึบ Rapid Trans Miracle Brain Miracle Brain เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot ยิงขา Sticky Shot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot Maim Shot เล็งเป้า Headshot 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 Mix Mix เล็งเป้า Headshot ยิงขา เล็งเป้า Headshot Kill Shot เล็งเป้า Headshot ยิงขา เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า
อ๋อย
Headshot
ล้มซะแล้วเรา
ยิงขา Kill Shot เล็งเป้า Headshot Gorgon Shot เล็งเป้า Heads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 hot Maim Shot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot ถึงเวลาสุดลับแล้ว Mix Miracle Brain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  เล็งเป้า กระสุนเงินตรา Maim Shot เล็งเป้า เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot ยิงขา กระสุนเงินตรา เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot ยิงขา เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot ยิงขา เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot Maim Shot เล็งเป้า Headshot ฮึบ เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot Maim Shot Skill Shot หนึ่งสองสามสี่เล็งเป้า เล็งเป้า Headshot ฮึบ เล็งเป้า ยิงขาฮึบ กระสุนเงินตรา เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot ยิงขา เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot ฮึบ ยิงขาฮึบ เล็งเป้า Gorgon Shot เล็งเป้า Headshot กระสุนเงินตรา Maim Shot เล็งเป้า Headshot ฮึบ Rapid Trance Mix Miracle Brain Miracle Brain เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot หนึ่งสองสามสี่ Maim Shot
อ๋อย ล้มซะแล้วเรา
ยิงขา เล็งเป้า Headshot ฮึบ Miracle Brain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  รับยาด้วยค่ะ ถึงเวลาสุดลับแล้ว Miracle Brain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  เช็ค เช็ค เล็งเป้า Headshot ยิงขา เล็งเป้า Headshot ฮึบ เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot มิกซ์ยิงขากระสุนเงินตรา เล็งเป้า เล็งเป้า Headshot Mem Shot เล็งเป้า Skill Shot ยิงขา เล็งเป้า Headshot ฮึบ ยิงขา เล็งเป้า Headshot หนับหนับ Gorgon Shot Mem Shot Skill Shot เล็งเป้า Headshot ฮึบ Mem Shot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot Mem Shot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Skill Shot Mem Shot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot Mem Shot เล็งเป้า Headshot ฮึบ ถึงเวลาสุดลับแล้ว Miracle Brain Mix Miracle Brain Miracle Brain กระสุนเงินตรา Sticky Gum เช็ค แข็งเป็นหินไปแป๊บนะ เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า
อ๋อย ล้มซะแล้วเรา
กระสุนเงินตรา ฮึบ Gold Shot Maim Shot เล็งเป้า Headshot ฮึบ เล็งเป้า Headshot ยิงขากระสุนเงินตรา ยิงขาฮึบ หนึ่งสองสามสี่ ยิงขากระสุนเงินตรา เล็งเป้า ยิงขา เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Maim Shot เล็งเป้า Headshot กระสุนเงินตรา ยิงขา เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot ฮึบ ยิงขา Skill Shot เล็งเป้า ยิงขา เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot ฮึบ Rapid Trance Mix Miracle Brain Miracle Brain Miracle Brain Maim Shot ฮึบ Full Shot กระสุนเงินตรา เล็งเป้า Headshot ยิงขา เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot ฮึบ Skill Shot Mix Miracle Brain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  เล็งเป้า Headshot Maim Shot Skill Shot Goal Shot ฮึบ ฮึบ เล็งเป้า Headshot Maim Shot ฮึบ เล็งเป้า Headshot ฮึบ กระสุนเงินตรา เล็งเป้า Headshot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  Maim Shot เล็งเป้า Headshot กระสุนเงินตรา เล็งเป้า Headshot ถึงเวลาสุดลับแล้ว Miracle Brain Miracle Brain Gorgon Shot Mem Shot ฮึบ Gill Shot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot ฮึบ
อ๋อย ล้มซะแล้วเรา
Sticky Gum เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot Mem Shot ฮึบ Miracle Brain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  Mem Shot เล็งเป้า Headshot Mem Shot กระสุนเงินตรา เล็งเป้า Headshot ยิงขาฮึบ กระสุนเงินตรา ฮึบ หนับหนับ แข็งเป็นหินไปแป๊บนะเล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot ยิงขา Gold Shot กระสุนเงินตราเล็งเป้า Headshot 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 Rapid Trans Miracle Brain Miracle Brain Miracle Brain Mix Miracle Brain Miracle Brain Mix Miracle Brain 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 Mix Check Gill Shot เล็งเป้า Headshot ยิงขาฮึบ เล็งเป้า Headshot รับยาด้วยค่ะ ฮึบ ผสมเสร็จแล้วนะ Mix
ไม่เอา
ฮึบ นับนับ เอซิดิกฟิล เล็งเป้า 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 Headshot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า เล็งเป้า Headshot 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 ฮึบ เอซิดิกฟิล Name shot Skill shot หนึ่งสองสามสี่เล็งเป้า เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Name shot ฮึบ เล็งเป้า Headshot Skill shot ยิงขา ฮึบ นับนับ เจอน้ำกรดหน่อยหนึ่งสองสามสี่ยิงขา เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า ฮึบ รับยาด้วยค่ะ Name shot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot หนึ่งสองสามสี่ ฮึบ เอซิดิกฟิล แจ็คยิงขา เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า อ๋อย ล้มซะแล้วเรา ยิงขา เล็งเป้า Headshot ฮึบ มิกซ์เล็งเป้า Headshot Name shot หนึ่งสองสามสี่ฮึบ Name shot กระสุนเงินตรา เป็นหินไปแป๊บนะ เล็งเป้า Headshot ฮึบ Name shot Kinetic Field กระสุนเงินตรา เล็งเป้า Headshot Maim Shot เล็งเป้า Bow Shot เล็งเป้า Headshot Maim Shot กระสุนเงินตรา Maim Shot Kinetic Field ตับตับฮึบ มิกซ์ เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot รับยาด้วยค่ะ เจอน้ำกรดเล็งเป้า Headshot Maim Shot Kill Shot หนึ่งสองสามสี่ ยิงขา ช่วยด้วยค่ะ เล็งเป้า Headshot ยิงขา ช่วยด้วยค่ะ กระสุนเงินตรา ยิงขา โอ๊ย ขอจะหนีไปแป๊บนะ ยิงขา เล็งเป้า Headshot เล็งเป้า Headshot กระสุนเงินตรา